สวัสดีครับนักศึกษาวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่สองนะครับเราจะเรียนกันเรื่องใบวัดมุม เวลานักศึกษาจะ มา รับมีดกลึงเนี่ยครับนักเรียนจะต้องใช้อุปกรณ์ เครื่องมืออย่างหนึ่งก็คือใบวัดมุมครับใบวัดมุมตัวนี้ นักศึกษาจะต้องใช้ในการวัดมุมของมีดกลึง ถ้าไม่มีใบวัดมุมก็จะ รับมีดกลึงแล้วก็เราก็จะไม่รู้มุมมันก็จะไม่ได้นะครับ ใบวัดมุมมีส่วนประกอบอยู่ห้าส่วนนะครับนักศึกษาจะต้องเข้าใจว่าใบวัดมุมมีส่วนประกอบห้าส่วนมีอะไรมั่งแล้วนักศึกษาไปเขียนลงในข้อสอบผมจะมีรูปใบวัดมุมให้แล้วก็ชี้ไปแต่ละส่วนนักศึกษาตอบได้ครบห้าส่วนถูกต้องเลยครับ ให้ดูส่วนแรกนะครับ อันนี้เรียกว่าก้า ก้านใบวัดมุมนะ ก้านใบวัดมุม หรือใช้มือจับใบวัดมุมอันเนี้ยใบวัดมุมตรงเนี้ยจะเป็นสเกลฝั่งหนึ่งเป็นนิ้วฝั่งหนึ่งเป็นเซนเหมือนไม้บรรทัดเลยนะครับเหมือนไม้บรรทัดเลยใช้วัดความกว้างความยาวฝั่งหนึ่งเป็นเซนติเมตรฝั่งหนึ่งเป็น ฝั่งหนึ่งเป็นเซนติเมตรฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นนิ้วเหมือนไม้บรรทัดเลยนะครับเราไว้ใช้จับแบบนี้เราไว้ใช้จับแบบนี้อันนี้เรียกว่าก้านใบวัดมุมต่อไปอันที่สองนะครับตรงนี้เรียกว่าใบวัดมุมเนี่ยเนี่ยเรียกว่าใบวัดมุมไอ้ที่เป็นรูปครึ่งวงกลมเนี่ยครับเขาเรียกว่าใบวัดมุมครับ สองแล้วนะครับสามครับ เอ่อปุ่มปุ่มปรับครับปุ่มปรับครับปุ่มปรับถ้าเราต้องการจะอ่านตรงนี้เราก็ล็อกให้แน่นปุ๊บแล้วเราก็อ่านเลยครับ ต่อไปอันที่สี่ครับ เอ่อสเกลบอกบอกมุมหรือว่าบอกองศามันจะมีสเกลตรงนี้นะครับบอกมุมออกบอกองศาจะบอกได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ จะมีหนึ่งร้อยแปดสิบฝั่งนี้แล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบฝั่งนี้ก็จะมีเริ่มต้นเลขศูนย์ฝั่งนี้เริ่มต้นเลขศูนย์ฝั่งนี้คุณอ่านได้ทั้งสองด้านเลยครับแต่ความมันวัดได้ถึงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับต่อไปตัว ส่วนประกอบอันที่ห้าสุดท้ายครับคือ ขีดบอกสเกลครับมันจะมีขีดเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ ขีดตรงนี้เราจะใช้อ่านนะครับเราจะไปอ่านตรงอื่นไม่ได้เลยเราจะต้องอ่านตรงขีดนี้ว่ามันเอ่อ กี่องศาแล้วเราจะต้องอ่านตรงขีดก็คือมีจุดตำแหน่งให้เราอ่านนั้นผมจะทวนนะครับ YouTube นี้สั้นๆนะครับหนึ่งก้านใบวัดมุม นี่นะครับมือจับเนี่ยครับสองใบวัดมุม สองใบวัดมุมสามปุ่มปรับล็อกสามปุ่มปรับล็อก สี่ สเกลบอกองศา สเกลบอกองศา ห้า ขีดชี้ตำแหน่ง ห้า ขีดชี้ตำแหน่ง นักศึกษาดู YouTube นี้แล้วเขียนลงไปให้วาดรูปใบวัดมุม แล้วก็เขียนลงไปว่าส่วนประกอบมีอะไรมั่งนะ แล้วข้อสอบก็จะออกตามนั้นครับผม ขอบคุณมากครับ หมด วิดีโอที่สองครับ ขอบคุณครับ